TawanReview สวัสดีครับ ผมได้รับคำถามมาจากเพื่อนๆนะครับว่าซื้อเครื่องบินมานะครับขนาดปีกประมาณ 90 กว่าเซนจะใช้มอเตอร์อะไรดี ทีนี้ก็เลยแนะนำไปนะครับว่าปกติเนี่ยเราก็จะดูน้ำหนักรวม ของตัวเครื่องบินของเรานะครับ แล้วเราก็ไปดูว่ามอเตอร์เนี่ยมันสามารถแบกไอตัว น้ำหนักภาระเครื่องบินได้ไหม นะครับ ก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าเป็นเครื่องบินที่ซื้อมาแล้วให้สเปคมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่มันมีปัญหาว่าตอน hop เนี่ยมอเตอร์ร้อนจี๋เลย ก็เลยจะขอคำแนะนำ ในส่วนนี้นะครับผมแนะนำนะครับว่าเราจะต้องติดต่อคนที่เขาออกแบบที่เขาผลิตหรือเขาขายให้เรานะครับ ปกติเครื่องบินเนี่ยเขาจะมีการทดลองแล้วก็ทดสอบอยู่แล้วว่า จะมีทางเลือกอะไรให้เราบ้าง
คำถามถ้าให้ตอบแบบง่ายๆนะครับ เราก็เอาน้ำหนักรวมทั้งหมดมาดูว่าหนักกี่กรัม แล้วก็ไปดูว่ามอเตอร์เนี้ยมันมีแรงดึงได้มากกว่าน้ำหนักของเครื่องบิน แต่ทีนี้เนี่ยพอจะเจาะในรายละเอียดบางครั้งเนี่ยมอเตอร์ลูกใหญ่ก็สามารถดึงได้ มอเตอร์ลูกเล็กก็สามารถดึงได้คำตอบที่ดีที่สุดจะมาจากคนที่ผลิตเครื่องบินและขายให้เราครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำอีกอันสั้นๆนะครับ ว่าสมมุติถ้าเราต้องการพัฒนาเองเนี่ยเรามีวิธีการกำหนดสเปคชุดไฟยังไง แล้วเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไป วันนี้ไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ